สื่อของทางการเกาหลีเหนือเปิดเผยภาพล่าสุดของการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีปฮวาซองสิบแปด การทดสอบมีขึ้นในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเกาหลีเหนือระบุว่าขีปนาวุธดังกล่าวเป็นส่วนที่สำคัญของกองกำลังนิวเคลียร์ ภาพจากทางการเกาหลีเหนือแสดงให้เห็นฮวาซองสิบแปด ถูกปล่อยออกจากฐานปล่อยขีปนาวุธเคลื่อนที่หรือที่เรียกว่า ที อี แอล ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถยิงขีปนาวุธได้จากพื้นที่ที่ไม่สามารถคาดเดาได้
행 성을 뒤흔 들며 우 리의 신기의 기술이 만대폭격을 이루 어 보 낸 역
ขีปนาวุธฮวาซองสิบแปด ได้ปรากฏครั้งแรกในเดือนเมษายนที่ผ่านมา และเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปที่ใช้เชื้อเพลิงแข็ง
시험 발사 는
ทำให้สามารถประจำการขีปนาวุธได้อย่างรวดเร็วขณะเกิดสงคราม
순간 온 행성을 뒤흔들며 미사일 시험 발사는 주변 국가들의 안전에 그 어떤 부정적 영향도 주지 않기.